สำหรับชาวการ์ดใบที่ 1 นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคในด้านของความรักวิ่งเข้าใส่นะคะ ว่าคุณได้การ์ด เป็นการ์ดในการ์ดถ้วยนะคะถึง 3 ใบเลยทีเดียวนะคะ มี King of Cups Page of Cups และ Ace of Cups นะคะ นั่นก็คือคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคน เผลอๆนะคะ อาจจะมากกว่า 1 คนด้วยซ้ำไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าหรืออายุน้อยกว่าเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับชาวการ์ดหมายเลข 2 นะคะ ในช่วงนี้นะคะ โชคที่จะวิ่งเข้าใส่คุณจะเป็นในเรื่องของการงานค่ะ ซึ่งถ้าในช่วงที่ผ่านมาหรือจนถึงตอนนี้นะคะ คุณมีการติดขัดในเรื่องงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน หรือการขัดแย้งใดๆ หรือการที่รู้สึกว่าไม่มีใครคอย support หรือคอยช่วยเหลือในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ อีกไม่นานนี้นะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ และได้รับการหยิบยื่นโอกาสให้นะคะ แล้วก็มีการได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณด้วยค่ะสำหรับชาวกองนี้ค่ะสำหรับชาวการ์ดใบที่ 3 นะคะ โชคดีโชคที่จะวิ่งเข้าหาคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ หากในช่วงที่ผ่านมาคุณมีการคิดไม่ตกในเรื่องของการเงินการทองของคุณนะคะ หรือสำหรับบางคนที่มีการค้าขายหรือค้าขายออนไลน์ก็ได้นะ และรู้สึกว่ามันนิ่งๆ ยอดมันนิ่งๆ ยอดไม่ค่อยกระเตื้องเลย หรืออะไรประมาณนั้น หรือถ้าไม่ได้ค้าขายก็เป็นเรื่องการเงินทั่วไปนะคะ มันนิ่งๆไป มันแบบมีเรื่องรายจ่ายเข้ามาหรือเรื่องที่คิดไม่ตกนะคะ ในอีกไม่นานนี้นะคะ การรอคอยของคุณจะสิ้นสุดลงแล้วค่ะ อุปสรรคใดๆที่คุณเจออยู่นะคะ มันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับชาวการ์ดใบที่ 4 นะคะ โชคที่จะวิ่งเข้าหาคุณในไม่ช้านี้นะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของความรักแหละค่ะ และเป็นความรักที่ค่อนข้าง happy และสมหวังด้วย ถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ คุณมีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวหรืออยู่เป็นโสดมันดีกว่า มันมีความห่วงความโสดหรืออยากได้พื้นที่ส่วนตัวคืนมา มีความเบื่อหน่ายในความรักไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่หรือคนโสดก็ตามนะคะ ถ้าช่วงที่ผ่านมาเป็นอารมณ์นี้ ในอีกไม่ช้าค่ะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้ารู้สึกเบื่อเบื่อคู่ตัวเองนะคะ และอยากจะโสดนะคะ อีกไม่ช้านะคะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายค่ะ หมายถึงว่าคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ ส่วนคนโสดนะคะ ก็ที่ห่วงความโสดกันอยู่นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่ทำให้คุณอยากจะ ออกจาก safe zone ของคุณได้แน่นอนค่ะ สำหรับชาวการ์ดใบที่ 5 นะคะ โชคที่จะวิ่งเข้าหาคุณในไม่ช้านี้นะคะ เป็นในเรื่องของการงานเลยล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่างานมันค่อนข้างที่จะเยอะหนักและรู้สึกว่าตัวเองแบบจะไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ไหวแล้ว มันหนักเกินไปงานอะไรก็ถาโถมมาหาฉันเยอะแยะไปหมดนะคะ ในอีกไม่นานนี้นะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายค่ะ มันจะลงตัว คุณจะ handle <laughs> ทุกอย่างได้นะคะ มันจะลงตัวจริงๆ แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะนิ่ง แล้วก็ราบเรียบ แล้วก็อยู่ในมือคุณทุกอย่างเลยค่ะ ในเรื่องของการงาน คุณเอาอยู่ค่ะ แน่นอนในอนาคตนะคะ สำหรับชาวการ์ดใบที่ 6 นะคะ กองนี้นี่แบบให้เลยนะ โชคที่คุณจะได้รับในไม่ช้านี้นะคะ ก็คืออุปสรรคของคุณจะถูกขจัดหายไปนะคะ ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ ถ้าที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่ามีภาระเยอะเหลือเกิน ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักใดๆก็ตามนะคะ ในอนาคตอันใกล้ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะคะ คุณจะสามารถฝ่าฟันแล้วก็ผ่านอุปสรรคนั้นๆที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นภาระเหลือเกินของคุณนะคะ คุณผ่านมันไปได้แน่นอน แล้วก็คุณจะผ่านมันไปได้ด้วยตัวเองด้วยนะ เหมือนจะหาทางออกได้หรือสามารถฝ่าฟันมาได้นั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ